ส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้ดำเนินการตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำของรัฐบาลนะคะ ล่าสุดก็ได้มีการไปช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่ยากไร้ด้อยโอกาส และก็กำลังขาดแคลนผ้าห่มกันหนาวในช่วงที่อากาศหนาวแบบนี้นะคะ โดยท่านรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ไปเองเลยนะคะ ไปให้กำลังใจประชาชนที่อยู่บนพื้นที่สูงนะคะ พร้อมกับมอบของขวัญปีใหม่นะคะมีชื่อคอนเซปต์ว่าจะของขวัญปีใหม่จากใจพม.อิ่มอุ่นกายต้านภัยหนาวนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ สร้างความเท่าเทียมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นอีกนโยบายต้นๆ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สานต่อนโยบายนี้ และนำไปสู่การกำหนดนโยบายในปีงบประมาณ 2559 ภายใต้เจตนารมณ์ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมพัฒนาสังคมร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายของกระทรวง ทั้งผู้พิการ เด็ก สตรี คนชรา ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มชาติพันธุ์ การลงพื้นที่ให้กำลังใจราษฎรบนพื้นที่สูงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวตามนโยบายของรัฐบาล ในโครงการของขวัญปีใหม่จากใจพม.อิ่มอุ่นกายต้านภัยหนาว เพื่อช่วยเหลือราษฎรบนพื้นที่สูง และประชาชนที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ที่ประสบภัยหนาว ในพื้นที่บ้านต้นลุงอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ห่างไกลมีความยากลำบากในการเข้าถึงบริการของรัฐ ด้วยการมอบผ้าห่มจำนวน 15,000 ผืน ทุนการศึกษา 30 ทุน เงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งจำนวน 10 ราย ทุนประกอบอาชีพจำนวน 2 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มสมุนไพรและกลุ่มเครื่องเงิน และมอบอุปกรณ์กีฬา 5 โรงเรียน เป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลต่อนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
พม.ก็ดูมีหน่วยครับกรมพศเนี่ยเป็นหน่วยที่ดูแลชาวเขา ประมาณ 10 ชนเผ่านะครับทั่วประเทศนะครับประมาณ 43 นิคมนะครับ ก็ดูแลตั้งแต่เรื่องการประกอบอาชีพนะครับการประกอบอาชีพเรื่องของรายได้ เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาคือดูทั้งหมดแต่ว่าบูรณาการกับทางท้องถิ่น นะครับทางศึกษาธิการอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่ดูแลราษฎรบนพื้นที่สูงจำนวน 65,384 คนใน 53 หน่วย และหน่วยย่อยในอำเภอต่างๆอีกเกือบ 200 หน่วย เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ 9 ชนเผ่า ทำหน้าที่ดูแลและสงเคราะห์ราษฎรบนพื้นที่สูง ด้านคุณภาพชีวิต และการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ การได้รับสัญชาติ ในขณะเดียวกันยังได้ร่วมกับโครงการหลวงต่างๆในการส่งเสริมอาชีพชาวเขา และยังดูแลเรื่องความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยอีกด้วย
ชาวเขาคือคนไทยนะครับที่คนหนึ่งที่จะต้องเข้าถึงบริการของรัฐอย่างเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ แล้วก็ต้องมีข้อคิดที่ดีนะครับด้านของปัจจัยต่างๆนะครับ ด้านของสุขภาพ และก็ได้รับการศึกษานะครับที่ดีนะครับและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ
ปัจจุบันมีศูนย์พัฒนาชาวเขาทั้งสิ้น 16 ศูนย์ในพื้นที่ความรับผิดชอบ 20 จังหวัด มีชาวเขาอยู่ในการดูแลประมาณ 1,400,000 คน ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อมุ่งสู่สังคมคุณภาพ ภายใต้การรับผิดชอบร่วมกัน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียมตามนโยบายรัฐบาล
กองทัพไทยนะคะร่วมกับ